เอาหอม
ครับสามสาวเริ่มแล้วครับเริ่มทำงานแล้วนะครับวันนี้พิธีเบิก ฤกษ์เบิกชัยนะครับเริ่มเตรียมการเริ่มเตรียมการตั้งแต่เช้านะครับเตรียมอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น หัวหมูนะครับหัวหมูสิบหัวนะครับรวมที่จะบวงสรวงสองที่นะครับ พี่น้องชาวทรัพย์วิบูลย์ ทุกท่านนะครับเพื่อให้บุญทุกคนนะครับยังไงก็ร่วมพิธีในวันนี้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลเบิกฤกษ์เบิกชัย ชนะร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนกันทุกคนครับ เครื่องสังเวยวันนี้นะครับเครื่องสังเวย หรือว่าวันนี้พิธีบวงสรวง เจ้าที่เจ้าทางพ่อภูมิเทวดาอารักษ์ ที่ดูแลรักษาสำนักงานของบริษัทนะครับวันนี้ของพวกเราทุกคน นะครับพี่น้องครับพี่น้องครับพวกเรานะครับพวกเขาหลังจากทำพิธีบวงสรวงแล้ว รับเสสังนะครับเครื่องบวงสรวงมา เพื่อรับประทานเป็นสิริมงคลนะครับ พี่น้องชาวเครือทรัพย์บุญทุกคนนะครับร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันแต่เช้านะครับมื้อนี้เลิกดียามดีปีนี้ปี อัศวินม้าชนะม้าทองม้าทองคำปีนี้นะครับ ก็ให้พวกเราทำงานราบรื่น นะครับสำเร็จชนะกันทุกคนนะครับ โอ้โหครับวันนี้สุดยอดเลยครับ อร่อยนะครับทำอาหาร อืม
ยังเป็นเจ้าเท่านั้น ใจเจ้าคอยลง ลง ยิ้มกัน ใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม
เอ้ยสุดยอดแจ็ค
กลาบสีแดงที่มอบแด่ เพื่อเป็น เยียวยามเหงา เบา เมื่อยามเศร้ามันจงผ่อนคลาย ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นางสำนอนตาสวิตไปต่อวันแห่งใด หัวใจที่มอบเดนางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายเป็นกระต่ายไม้ฉันก็ยอมว่าผู้ใดสิรู้ผู้ใดสิรู้จองดังบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาว่าได้จันทราสลดลงเลย ไม่สิ้นชีวิตขอคอยจอคิดไปก็พินดีใจ เดินตัวไม่มองดูงา หาย เจ้าฟ้ามาครองได้ เป็นเป้า เอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ ไม่บ่อย เพราะบางสิ่งแล้วนี่มันทำให้กันแกล้ง ไม่ไม่รักพี่ชายให้ส่งขึ้นมาทั้งสามสอง เอาหอม สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ดวงนี้ที่มันละเมอ เบาๆเมื่อยามเศร้ามันจงผ่อนคลาย ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ คิดไปก็เพียงดีใจ เดินตัวไม่มองดูเงา อายเจ้าฟ้ามาครองได้ เป็นเป้า เอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไม่บ่อย เพราะบางสิ่งแล้วนี่มันทำให้กันแกล้ง ไม่ไม่รักพี่ชายให้ส่งขึ้นมาทั้งสามสอง เอาหอม สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ ดวงนี้ที่มันละเมอ
ขอตามไว้ มีเงินทองเมื่อไหร จะไปสู่ขอเอวบาง นั่งเบิ่งแต่ฟ้าที่ฟ้าเงาเรียงราย น้ำตา ไหลส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง ยานแต่เจ้า นั่นเป็นไปแค่ไล่ตาเอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมอายเด้อ เฮ้ยเฮ้ยงานนี้ฟอนผีฟ้าก็มา อายคิดฮอดเจ้า คือนางคิดฮอดพี่ บ่อยากจากไกลนี้ น้องพี่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไป